แกงหวายครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นัวๆ ครับผม ใส่หมูครับ กินข้าวนำกันครับ แกงหวายครับ ใส่หมู แกงหวายซูไม้ครับ อารีดอยอร่อยดีครับผม แกงหวายซูไม้อารีดอย ตบด้วยข้าว